ไดอารี่ช่อง 5
คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงเรียนรู้สมุนไพรไทยสมุนไพรพื้นบ้านในสถานการณ์โควิด -19 กับพระมหาขวัญชัยเจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์จังหวัดชุมพรนะครับวันนี้นะครับท่านจะมาแนะนำวิธีการใช้สมุนไพรพื้นบ้านในการรักษาสุขภาพกันนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นครับไปติดตามชมกันเลยครับ
สนับสนุนโดยสภาการแพทย์แผนไทย สมาพันธ์แพทย์แผนไทยภาคใต้ กรุงเทพทิพโอสถ เอเต้โฮเทล โทร 077 503 222 088 758 0358
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรพื้นบ้านต้นตำรับยาหมอพรนะครับหรือพระเจ้าพระบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ณวัดคีรีวงศ์อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับ คุณผู้ชมครับในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่มีความรุนแรงจนน่ากลัวอยู่ขณะนี้นะครับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับพระมหาขวัญชัยเจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์นะครับซึ่งวันนี้นะครับท่านจะมาแนะนำวิธีการดีๆนะครับในการเอาสมุนไพรไทยนะครับมาประยุกต์ใช้เพื่อการดูแลสุขภาพนะครับวิธีการต่างๆจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอก 3 ค่อนข้างรุนแรงและน่ากลัว หลายหน่วยงานคิดหาแนวทางป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อให้ลดน้อยลง พระมหาขวัญชัย เจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตก อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรไทย สมุนไพรพื้นบ้านที่นำมาเป็นยารักษาสุขภาพ และต้านทานโรคต่างๆ คิดคอนเซปต์ตำต้มทาน ต้านไวรัสร้าย ให้ความรู้แก่ชาวบ้านและแพทย์แผนไทยที่มาเรียนรู้การนำสมุนไพรมาปรุงเป็นยาเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อสร้างเสริมสุขภาพที่ศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรไทยต้นตำรับหมอพรหรือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ อีกทั้งไลฟ์สดให้ความรู้เรื่องสมุนไพรผ่านเพจวัดคีรีวงศ์เวลา 19 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีทุกวัน โดยวันนี้พระมหาขวัญชัยแนะนำสมุนไพรกระชายที่นิยมปลูกกันทุกบ้านมีสรรพคุณเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคทำให้ปอดและอวัยวะภายในแข็งแรงและปรับสมดุลในร่างกายให้สามารถต้านทานเชื้อโรคที่จะเข้าสู่ร่างกายได้ ขั้นตอนการปรุงยาก็ไม่ยากค่ะนำกระชายหนัก100 กรัมล้างให้สะอาดหั่นบางๆก่อนนำไปปั่นในน้ำสะอาด1 ลิตรพร้อมมะนาวและเกลือเสร็จแล้วกรองเอาแต่น้ำมาดื่มเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคให้กับร่างกาย
พระอาจารย์ครับกับนมัสการครับผมครับผมวันนี้นะครับหัวข้อที่เราจะมาทำเนี่ยเป็นหัวข้ออะไรครับวันนี้
ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่รับชมอยู่ทางบ้าน
ครับ
วันนี้ก็มาแนะนำเรื่องการใช้สมุนไพรในครัวเรือนที่มีชื่อว่า กระชาย
กระชาย
เรา หาสมุนไพรที่อยู่ใกล้ตัวในครัวของคนไทยเราทั่วประเทศว่า วิธีการใช้กระชายใช้อย่างไรให้ปลอดภัย
ครับ
ทำอย่างไรวิธีการทำก็คือเราใช้นโยบายว่าตำต้มทานเพื่อต้านไวรัสร้ายในยามนี้
ครับ
ถ้าไม่ตำก็ปั่นวิธีการก็คือใช้กระชายสดเนี่ยกระชายมีต้นช่วงนี้ก็จะงอกต้นขึ้นมาเพราะเป็นหน้าฝน
ครับ
ก็จะมีหัวมีเง่าของมันใช้น้ำหนักของมันล้างให้สะอาดเสร็จเรียบร้อย
ครับ
หนักชั่งให้ได้น้ำหนัก100 กรัมแล้วก็หั่น
ครับ
เสร็จเรียบร้อยก็พาไปปั่นกับน้ำ1 ลิตร มีน้ำ1 ลิตรเนี่ยเราจะภาคปฏิบัติว่าทุกคนที่อยู่ทางบ้านรู้จักกระชายดี
ครับ
เมื่อได้กระชายคือย้ำว่าต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยเน้นหลักสุขภาพทำความสะอาด
คือตรงนี้ต้องขาวเลยครับอาจารย์ใช่ไหมครับ
ต้องนี่หัวมันแก่แล้วอันนี้ถ้าหัว
สะอาดเลยอ๋อ
มันจะมีหัวแก่กับหัวที่ยังไม่แก่ถ้าหัวแก่นี่ก็จะคือจะมีสีดำออกเข้มข้น
แบบแก่ๆนี้ก็ทำได้ใช่ไหมครับ
ทำได้ถ้าแก่แรงก็จะมันก็จะไม่ค่อยมีกำลังแล้ว
ครับ
เมื่อได้ ชั่งน้ำหนักก็คือหนัก100 กรัม หลังจากนั้นก็นำไปปั่นเสร็จเรียบร้อยก็เติมน้ำไป1 ลิตร
ครับ
มะนาวที่อยู่ในครัวมะนาว1
หนึ่
ผล
งผล
บีบเอาน้ำใส่เกลือแกงหรือเกลือผงเล็กน้อยปลาช้อนชาแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้าด้วยกันแล้วก็กรองแต่น้ำ
ครับ ครับ
เราก็จะได้เนี่ยแบบนี้
ก็จะได้เป็นน้ำแบบนี้มานะครับ
น้ำแบบนี้
นี่นะครับ
น้ำกระชาย
ครับผม
สามารถวิธีการรับประทาน วิธีการรับประทานก็คือถ้าเด็กเนี่ยรับประทาน1 ช้อนยาเด็ก เด็กก็จะมีช้อนสำหรับ
ครับ
เด็กก็คือรับประทานวันละ1 ครั้ง ช้อนยาเด็กถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็รับประทาน1 แก้วกาแฟวันละ1 ครั้ง
ครับ
วันละ1 ครั้ง ข้อห้าม คนที่มีโรคหัวใจแล้วก็มีปัญหาเรื่องก็เรียกว่าสภาวะตั้งครรภ์เนี่ยห้ามรับประทาน
ครับ
หากว่ารับประทานแล้วมีผลข้างเคียงต่อสุขภาพให้หยุดสมุนไพรแล้วก็สอบถามท่านผู้รู้เพราะนั้นวิธีการรับประทานก็ทำความเข้าใจแล้วว่าเด็กเนี่ย1
ครับ
ช้อนยาเด็ก
ครับ
วันละ1 ครั้งก่อนนอนก็ได้ส่วนผู้ใหญ่และประชาชนทั่วไปก็1 แก้วกาแฟ วันละ1 ครั้งน้ำที่เหลือก็ให้อุ่น
ครับพระอาจารย์ที่วิธีการเก็บรักษานี้เราเอาใส่ขวดโหลหรือขวดแก้วไว้ครับ
ต้องใส่หม้อแล้วก็ได้อุ่นทุกวันนะอุ่นทุกวัน
อ๋อใส่หม้อแบบนี้ไว้เลยใช่ไหมครับแล้วอุ่นทุกวันอุ่นก่อนทานทุกวันใช่ไหมครับใช่
หม้อสแตนเล ส อุ่น วันละ1 ครั้งแล้วก็ ทาน สรรพคุณของมันก็คือจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทำให้ปอดเนี่ยแข็งแรงถ้าเป็นหวัดคัดจมูกก็ช่วยบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกทำให้ชุ่มคอสามารถทำเป็นยาอมได้ด้วย อมไว้แล้วก็ค่อยๆกลืนเพื่อชำระแบคทีเรียแล้วมันก็จะประจุถ่ายออกไปชำระพิษที่มันเป็นโทษต่อตับและปอดได้อย่างดี
อ๋อ
นี่คือเกล็ดยา ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณตั้งแต่โบราณกาลตกทอดมาถึงเราท่านทั้งหลาย
ครับ
ควรจะใช้ให้ถูกบางคนบอกว่าถ้าไม่เป็นกินได้ไหมอันตรายไหมเราบอกวิธีการทำแล้วเพื่อไม่เกิดอันตรายว่าน้ำหนัก100 กรัม
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการปั่น
อันนี้วิธีการปั่นแล้วครับปั่นนะครับ
วิธีการปั่น เมื่อปั่นเสร็จเรียบร้อยเราก็กรองใส่เกลือไปแล้วเมื่อกี้ ใส่เกลือยัง
อาจารย์ทีนี้ถ้าคนชอบอยากใช้มีรสหวานขึ้นใส่น้ำตาลได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ช่วงนี้เราใช้เฉพาะกิจก็คือเพื่อปรับสมดุล
ครับ
ของร่างกายเพื่อต่อต้านโรคร้ายที่มันกำลังระบาดอยู่อันนี้เขาเรียกอีกอย่างนึงว่ากระชายขาวแต่จริงๆชื่อจริงๆคือกระชาย
ครับ
มันมีกระชายดำกระชายแดงแล้วก็กระชายขาวนะจริงๆก็คือมันมีสีเหลือง
ครับ
แต่อาจจะไปแต่งชื่อใหม่ที่จริงๆมีขาวแดงดำ3อย่าง
ใช้ได้หมดเลยใช่ไหมครับ
เอาใช้แต่กระชายเนี่ยกระชายเนี่ยกระชายแกงที่อยู่ในครัวเอาง่ายๆได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช้อย่างนี้ ครับ
เนี่ยเราก็จะออกไปน้ำอย่างเนี้ย
ทุกอย่างที่เราใช้นี่ก็เป็นของที่ใช้ในครัวเรือนหมดเลยนะครับ
รับประทาน ใช้ในครัวเรือนทั้งหมดเอาเดี๋ยวให้รับประทานเลย
ครับ
เอา รับประทานได้เลย
นี้ท่านผู้ชมนะครับ ให้ <laughs> ท่านผู้ชมรับประทานพร้อมกันเลยฮะ
ได้ก็คือ ถามว่าถ้าไม่เป็นกินได้ไหมก็ถ้าไม่เป็นก็วันละ1 ครั้ง
ครับ
ถ้าเป็นผู้เสี่ยงสูงก็เช้าแก้วกาแฟเย็นแก้วกาแฟ
ครับ
ประมาณกี่วันล่ะก็ประมาณสัก7 วันแล้วก็หยุดสัก2 วันหนึ่งแล้วก็ทำกินใหม่ได้
แล้วก็ทำใหม่
นั่นแหละเพื่อการดูแลสุขภาพแล้วก็ต่อต้านและสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่สุขภาพ
อาจารย์ตอนเราทานก่อนรับประทานอาหารหรือ หลังรับประทาน
สมุนไพรไทยส่วนมากเขาจะให้รับประทานก่อนอาหารเพื
ก่อนอาหาร่
อไปชำระสอเสมหะอุระเสมหะและกุทะเสมหะที่มันจะไปทำร้ายปอดของเราได้
ครับ
ซึ่งเป็นสาเหตุหลักเพราะฉะนั้น ถ้าบางกรณีเนี่ยเราจะให้รับประทานหลังอาหารเช่นยาเบาหวานเราก็ให้รับประทานหลังอาหาร
ครับ
เพราะฉะนั้น
แต่ตัวนี้นี่ก่อนอาหารได้เลย
ก่อนอาหารเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า
ครับ
สมุนไพรในครัวเรือนเนี่ยมันมีมากแต่ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันทุกอย่างเนี่ยเราเน้นเรื่องการใช้ยาในครัวเรือนให้ถูกวิธี
ครับ
ให้ปลอดภัยและให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างสูงสุดแก่ญาติโยมและทุกๆท่านด้วย
ครับผม
นั้นต้องก็ขอขอบคุณ หมอพื้นบ้านและก็แพทย์แผนไทยทั่วประเทศที่กำลังรับชมรับฟังและก็ชาวบ้านทั่วไป เราหยิบยื่นสมุนไพรในครัวเรือนให้กับชาวบ้านแนะนำวิธีการใช้ตลอดถึง ท่านที่มีความรู้ก็ควรจะสืบสานสืบต่อ ให้อยู่คู่กับสังคมไทยเรา
ครับผมคุณผู้ชมครับแล้วนี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นสมุนไพรในครัวเรือนของไทยเรานะครับที่นำมาประยุกต์ใช้นะครับเพื่อรักษาโรคนะครับตัวนำของเราก็คือเป็นกระชายนั่นเองนะครับวันนี้นะครับก็
กระชายมะนาว
วิธีก็เหมือนที่พระอาจารย์ได้บอกไปเลยนะครับก็ลองทำทานดูหรือเดินทางมาที่วัดเราก็ได้นะครับเนาะเพราะที่เราก็มีศูนย์การเรียนรู้อยู่นะครับ
ถ้าเป็นเหตุการณ์ตามปกติก็สามารถที่จะเดินทางมาเรียนรู้ได้
ครับ
ยกเว้นวันธรรมสวนะเรามีกิจกรรมวันธรรมสวนะแต่ว่าถ้าวันปกติก็คือเรียนรู้ได้ทุกเพศทุกวัย
ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็นี่ก็เป็นวิธีการแนะนำสมุนไพรดีๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดตามชมตามเพจวัดคีรีวงศ์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมแล้วก็สัปดาห์หน้าพระมหาขวัญชัยนะครับจะมาแนะนำวิธีการใช้สมุนไพรในครัวเรือนตัวไหนกันบ้างติดตามชมกันสัปดาห์หน้านะครับ